เล่นสายฟรีวันที่ 39 ในเซิร์ฟเวอร์ 633 ต้องเล่นยังไงบ้าง และวันนี้ผมจะมาบอกให้ทุกคนฟังนะครับผม ว่าถ้าคุณไม่มีจักรพรรดิเด็ก UR ในทีม คุณจะเป็นยังไง คลิปนี้ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 633 ตลอดไปในดีสายฟรีของผมนะครับทุกคนต้องบอกทุกคนก่อนนะที่ผมไปลงเซิร์ฟเวอร์ 638 เนี่ยไม่ใช่ ID ของผมนะครับผมไม่ได้บิดนะแต่เป็น ID ของลูกค้าผมนะครับผมเพราะว่าลูกค้าผมเนี่ยได้ทำการไปลงเซิร์ฟเวอร์ 638 แล้วเขาก็จะเติมเป็นเจ้า Seafood UR นะครับผมเลยทำให้ผมมีคอนเทนต์ในการ ไปลงคลิปนะครับทุกคนนะแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนตอนนี้ทางช่องผมมีบริการรับได้ ID วันแม่วันละ35 บาทครับทุกคนจ้าง 3 วันดันพลังฟรี 1 ครั้งนะใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook หน้าขึ้น Facebook ให้ดูนี่นะครับทุกคนตอนนี้คิวยังว่างอยู่นะแต่ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็น่าจะเต็มนะครับผมตรงนี้นะประมาณนี้ครับทุกคนอ่ะเปิดโบนัสการเติมเงินทุกคนดูก่อน ฟึบศูนย์แบงค์แน่นอน 100% นะครับผมแล้วก็ตอนนี้อันดับพลังเราตกมาที่ 85ของเซิร์ฟเวอร์ครับผมเพราะว่าคนอื่นเขาสุ่มอีกาสไนกันไปหมดแล้วซึ่งผมยังไม่สุ่มนะทุกคนตอนนี้ผมก็ดองตัวดำอยู่นะ นี่เห็นไหมเหลือซื้ออีก23ใบเดี๋ยวขอดูก่อนอีกกี่วันตัวดำออกปึ๊บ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 คือทันเด็กแน่นอนอยู่แล้วทุกคนอีก4วัน11ชั่วโมงนะครับทุกคนตัวดำจะออกจากตู้นะไม่เป็นไรผมมองว่าผมเก็บทันว่ะผมมองว่าผมเก็บทันนี่ซื้อไปเลยอีก2ใบ โอเคค่อยๆซื้อกันไปตรงนี้ก็ เหลือ21ใบนะผมว่าผมซื้อทันแน่นอน 100% ตรงนี้นะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะว่าถ้าทีมของคุณเนี่ยไม่มีคอเด็ก UR นะครับผมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะถึงจะมีซีฟู้ดก็เถอะบางคนสายฟรีไงเรียกสุ่มราชาทะเลลึกมาไงเพราะว่าคิดว่ามันเป็นตัว damage นะเดี๋ยวผมพาไปดูเปรียบเทียบให้ชัดเจนเลยในเซิร์ฟเวอร์ 619ใน ID สายฟรีของผมนะคือผมได้เปรียบเทียบซีฟู้ดกับเจ้า G4 ให้ทุกคนได้ดูไปแล้วคือหนึ่งอย่างที่ผมเอาไปเปรียบเทียบกับ G4 เพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยในเซิร์ฟเวอร์ก่อนหน้านี้มันจะมีกิจกรรมแจก G4 UR เข้ามาเว้ยทำให้เซิร์ฟเวอร์ต้นๆน่ะมันมี G4 ทุกคนอยู่แล้วเว้ยแล้วผมคิดว่าเนี่ยมันจะมีโหมดดวลข้ามเซิร์ฟคือโหมดนี้ครับผมคือยังไงเราก็ต้องเจอ G4 นะครับผมในอนาคตนะผมเลยวัดให้เห็นเลยแล้วกันว่าระหว่าง Seafood กับ G4 เนี่ยตัวไหนมันเก่งกว่ากันนะในคลิปที่ผ่านมานะทุกคนแต่คลิปนี้ผมจะวัดจากบัตเด็กเลยว่าถ้าทีมคุณไม่มีจักรพรรดิเด็กเนี่ยคุณจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวค่อยไปดูกันแต่วันนี้ผมมาอัปเดตกับวันนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับผมก็วันนี้ผมซื้อพลังงานถึง92ครั้งนะครับผมแล้วก็ปป๋องม่วงซื้อถึง95ส่วนวงล้อฟรีโฆษณาผมเอาแต่พลังงานหมดเลยนะครับผมตรงนี้นะไม่ใช่พลังงานขออภัยทุกคนผมเอาแต่เพชรหมดเลย5 ไอ้7ครั้งนะเอาเพชรหมดเลย7ครั้งนะผมวันนี้ก็คือ รับเพชรหมดเลย แล้วก็เคลียร์ quest เราเป็นปกติครับผม ซึ่งวันนี้ผมจบที่เวลมา 74 ก็น่าจะอีก 2 วันถึงจะ 75 นะครับผม แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนพยายามใช้ EXP คูณ 2 ตรงนี้ให้หมดนะ เพราะว่ามันจะทำให้พลังเอเวลเราเนี่ยสามารถตามพวก top เซิร์ฟทันได้นะครับผมในอนาคตนะ อาจจะตามพวก เขาเรียกว่าอะไร อาจจะตามพวกสายคัมภีร์ได้นิดหน่อยนะ แต่ยังไงผมว่าคัมภีร์มันก็โกงกว่าอยู่แล้วครับผมตรงนี้ ฟึบฟึบฟึบนี่ฟึบฟึบ กดมาเลย แล้วก็อัพไป ให้เจ้าเจนอส โอเค ต่อไปให้โซนิก ฟึบนี่ทุกคนอย่ามาดูโฆษณาตรงนี้นะ นี่ก็สามารถดูได้นะครับผมก็จะได้รอบฟรีในงานตีนะ คือค่อนข้างดีนะ แล้วก็มีตรงนี้ที่สามารถดูโฆษณาได้อีกนะสำหรับสายฟรีนะ ก็ถ้าเราเป็นสายฟรีเราก็ต้องเก็บให้เก็บครบครับผม เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นทรัพยากรหมดนะครับผมตรงนี้ โอเค ผมปลด นี่เพิ่มละทักษะ โอเค พลังก็เพิ่มมานิดหน่อยครับผม เป็น2,700,000 ไม่ถึง2,700,000 2,070,000ครับผมไหนขอดูนี้ว่า figure อัพอะไรได้บ้างนะ ขอดูหน่อย คือตอนนี้มาอัพได้เยอะนะครับผม แต่ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพนะ เดี๋ยวค่อยมาอัพครับผมตรงนี้ ฟึบฟึบฟึบ ค่อยมาอัพ ค่อยมาอัพ เอาโบลอสเข้ามาเคลียร์ก่อน โอเค ตอนนี้ก็มีเป็นตัวแบกเป็นโบลอสตัวเดียวนะครับผมช็อตนี้ ซึ่งที่ผมมาคลิปนี้ผมก็ยังไม่ได้หายครับทุกคนเสียงก็ยังแบบว่านิดๆหน่อยๆนะ แต่คืออยากให้ทุกคนได้ดูไว้ว่าผมไม่ได้บิดเซิร์ฟเวอร์นี้ ตลอดไปถ้าผมบิดผมแจกแค่นั้นแหละ ผมบิดผมแจกผมทำมาขนาดนี้ครับทุกคนนะเนี่ยตั๋วดำ161ใบ คือผมทำมาขนาดนี้ถึงแม่งจะเกลือตั๋วม่วงตอน80ใบก็เถอะ แต่ผมไม่บิดหรอกครับทุกคน ผมก็จะเล่นอยู่ทุกคนไปยาวๆนะตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงเนี้ย rune เนี่ยผมว่าผมจะดองรอบไปนะ เพราะว่าเห็นมีเม้นต์ของน้องคนนึงคือถ้าผมเปิด rune นี้ได้อะผมก็จะสามารถใช้ไอ้ตรง อันนี้ได้แล้วนะ ถ้าคือเปิด rune นี้ปุ๊บก็คือใช้นี่ได้เลย ไอ้นี้ได้เลยนะ เพราะน้องเขาคอมเมนต์มาบอกนะ ก็ต้องขอบคุณน้องที่เขาคอมเมนต์มาบอกเหมือนกันนะ ไปไหนแล้ววะ ไอ้ที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็น นี่เนี่ย เป็นแบบเนี้ย เป็น เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเกาะอมตะ ulti อะไรพวกเนี้ย แต่ของเรามีเป็นหัวใจนะ ulti นะ ถือว่าเอามาปลดได้นะครับทุกคนตรงนี้นะ โอเค อัปเดตประมาณนี้ในเซิร์ฟเวอร์633นะ ก็ วันอังคารก็อย่าลืมมาเล่นตรงนี้นะครับทุกคน ถ้าเล่นครบ 2,000 แต้มก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้เพชรฟรีแบบมา 350 เพชรนะ จากตรงนี้นะครับผม อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผม นี่เห็นไหมมันมีแจกเพชรด้วยนะ แล้วก็แต้มเนี่ยแนะนำให้มาแลกอันนี้นะครับทุกคน เพราะว่ามันจะเพิ่มพลังในอนาคตได้ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับทุกคนที่ผมเน้นให้ทุกคนมาแลกก่อนนะสำหรับในโหมดนี้นะครับผมประมาณนี้มา เดี๋ยวพาไปเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูก่อนนะว่า ระหว่างถ้าทีมของคุณมีจักรพรรดิเด็ก UR กับทีมคุณไม่มีจักรพรรดิเด็ก UR เนี่ยมันจะต่างขนาดไหนนะเดี๋ยวตัดไปที่เซฟ619นะครับผมไปดูกันเลยไปปึ๊บ มาครับทุกคนก็ตัดมาที่ในเซิร์ฟเวอร์619ของผมนะซึ่งเป็น ID สายฟรีเหมือนกันนะครับทุกคนก็ยังไม่ได้อัปเดต ID นี้ให้ทุกคนได้ดูนะเดี๋ยวถ้าใครอยากดูคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะเปิดบอลเติมเงินให้หน่อยแล้วกันดีสายฟรี 100% นะครับทุกคนซึ่งตัวละครจะมีประมาณนี้ซึ่งผมให้น้องเขาเนี่ยจัดโดยนะน้องในกิลนะครับผมก็คือ ต้องขอบคุณน้องต่อนะครับผมนะที่เขาได้จัดตัวให้ผมนะคือผมให้น้องเขาใส่เป็นอีกาสไน UR บวกกับคอปูบอมนะซึ่งผมคิดว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยทุกคนน่าจะมีคอปูบอมอยู่แล้ว นี่จะใส่เป็นอีกาสไนอาวุธเฉพาะ3ดาวนะเพราะว่าที่ผมเลือกตอนเนี้ยเพราะว่าจะรอให้อีกาสไนมันปั้นสุดที่สุดไงทุกคนมาดูกันว่าถ้าเราใช้แค่คอเด็ก กับตัว damage นะเดี๋ยวผมจะใส่เป็น ปูบอมแทน G4 ผมจะไม่ใช้ G4 นะหรือแค่อาศัย G4 ก็ได้ทุกคน เอาประมาณนี้ผมใส่ G4 พอ ผมใส่ G4 เป็นคอเด็กบวกแค่ G4 ครับทุกคน เจอในเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะอันนี้ผมใส่ตัวมั่วๆไปเลย นี่ขาดสายพลัง อยู่ไหนแบบไม่อวยนะครับทุกคนนะคอเด็ก คู่ G4 ฟึบเอา G4 มายืนตรงนี้แล้วกัน โอเค โอ้ยสายพลังขาด นี่ทุกคนเป็นประมาณนี้คอเด็กคู่ G4 นะมาดูกันว่าจะสู้ ราชาทะเลลึกตัวเดียวไหวหรือเปล่านะครับผมมาดูกันเลย ราชาทะเลลึกถูกไหมกู มาดูกันนะครับทุกคนนะตรงนี้นะ เราได้เปิดก่อนนะครับผมแน่นอนอยู่แล้ว นี่ เขาโดนเผาไปแล้วเห็นไหมทุกคนดูดิ ราชาอาวุธเฉพาะ3ดาวนะโดนเผาไปแล้วจาก G4 แล้วดูเขาต่อยเรานะว่าเราจะเป็นยังไงนะมาดูกัน แต่จังหวะนี้เขาต่อยคืนกลับมาอาวุธเฉพาะ3ดาวนะครับผมปึ้ม แรงนะ ผมบอกไว้เลยว่าแรงนะครับผมสำหรับตรงนี้แรงนะแต่ดู ฟึบโอ้โหโดนฉีดมานี่คือผมไม่มี แบบว่าคือวัดให้เห็นเลยครับทุกคนนะระหว่างมีคอกับไม่มีคอนะ มาดูกันโอ้โหยังไง เรียบร้อยเห็นปะ คือต่อให้คุณสุ่มตัวที่แม่งแบบว่า damage ดีแค่ไหนอะแต่ถ้าคุณไม่มีคอเด็ก UR เนี่ยมันไม่ไหวจริงๆนะครับผมนะเดี๋ยวผมลอง เอาไฟประกายแสงแล้วกันเพราะว่าไฟประกายแสงเนี่ยผมว่าเก่งน้อยกว่า G4 นะลองดูว่าจะสู้กับ ราชาตัวเดียวไหวหรือเปล่ามาดูกันเอาไฟประกายแสงครับผมตรงนี้ มา ไฟประกายแสงนะ ฟึบ ถือเป็นตัว damage ตัวหนึ่ง มาดูกันจะสู้ไหวปะ ฟึบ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 โอเค ตัวป่าไปแล้ว ฟึบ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  ป่าต่อเหมือนไฟประกายแสงจะไม่โกงเท่าเจ้า G4 นะครับผม มาเด็กสัตว์ต่อโอเค 60,000ยังไง โดนต่อยมา ฟับแป้ม แรงมากผมบอกเลยว่าแรงมาก แรงแบบแรงเลย แรงแบบแรงเลยทุกคน ตรงนี้กดข้ามเลย นี่ผมกดข้ามไม่เห็นเลยนะก็ชนะเหมือนกันนะผม เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะ อย่างที่ผมได้บอกทุกคนไปนะว่าเจ้าเด็ก UR เนี่ยมันโกงมากๆนะเว้ยทุกคนเนี่ยเด็ก UR ผมก็ใส่ของประมาณนี้นะ คือมันเป็นตัวคอทุกคนแต่คือความสามารถของคอมันเนี่ยโกงมากนะผมคือพลาดไม่ได้นะสำหรับสายฟรีนะ เห็นไหมต่อให้สายฟรีคุณมีอีกาซาไนนะ แต่ถ้าคุณไม่มีเด็ก UR เนี่ยคุณแพ้แน่นอนในอนาคตนะผมบอกเลย เพราะว่าคอเด็ก UR เนี่ยมันอยู่นานมากๆนะผมนะกว่าจะมีคอใหม่มานะ เพราะว่าคอหนึ่งคอเนี่ยมันสามารถเล่นได้นานมากๆเกือบปีนะครับทุกคนนะ ถ้าใครพลาดไปก็ แสดงความเสียใจล่วงหน้าเลยนะครับทุกคนตรงนี้นะประมาณนี้ครับผมนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนนะผู้ผิดผู้พลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีเสียงแม่งไม่ค่อยไหวจริงทุกคนนะ ประมาณนี้ครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ